ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหนก็แล้วแต่ที่พยายามที่จะเข้ามาจับจระเข้ตัวนี้เนี่ยทุกคนล้วนแล้วแต่พลาดท่าให้มันหมดเลยครับหรือแม้แต่ตำรวจบางคนเนี่ยถึงขั้นใช้ปืนยิงมันปืนก็ยิงไม่เข้าตัวมันด้วยครับ สวัสดีคุณทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านเลยครับผมวันนี้อยู่กับผม F Pongpitak และวันนี้นะครับผมเราอยู่กันในรายการใหม่ประจำสัปดาห์ทุกวันอังคาร สิบแปดนาฬิกาตรงแบบนี้กับหลอนไทยศาสตร์ อี พี ที่สองเลยครับผมประเมิน เสียงดังไม่ได้คุณผู้ชมตอนนี้เป็นเวลาตีสามของวันอังคารนะครับซึ่งต้องขอบอกเลยว่าถ้าเราอัดเสร็จเราต้องตัดแล้วโพสต์ภายในวันอังคารนี้เลยก็ไม่รู้ว่าผลงานจะออกมาเป็นยังไงแต่เนื้อเรื่องเนี่ยมันเดือดใช้ได้จนผมเลยต้องใช้เวลารวบรวมนานมากๆเลยครับซึ่งต้องขอบอกเลยว่าเนื้อหาของหลอนไทยศาสตร์ อี พี สอง ของเรานี้นะครับเราอยู่ในตำนานไทยอีกหนึ่งตำนานจากภาคใต้นั่นเองซึ่งตำนานนี้เนี่ยว่ากันว่าเป็นตำนานเกี่ยวกับสัตว์ผีสิงตัวหนึ่งที่มีอาคมติดตัวด้วยว่ากันว่าสัตว์ผีสิงตัวนี้เป็นสัตว์ที่มีชีวิตแต่ปืนยิงไม่เข้าดาบฟันไม่เข้าแถมมันยังกินคนเป็นอาหารด้วยครับและที่สำคัญไปกว่านั้นคือเขาว่ากันว่าเจ้าสัตว์ผีสิงที่มีอาคมตัวนี้เนี่ยยิ่งกินคนมากเท่าไหร่มันก็จะยิ่งแข็งแกร่งและอาคมมันก็จะยิ่งกล้าแกร่งด้วยครับซึ่งถ้าเกิดผมพูดมาขนาดนี้เนี่ยผมว่าหลายคนคงเดากันได้ละว่าเจ้าสัตว์ผีสิงตัวนั้นคืออะไรใช่ครับมันคือจ้าววังโนรานั่นเองครับซึ่งต้องขอบอกเลยว่าถ้าเกิดผมพูดชื่อมาขนาดนี้เนี่ยผมว่าหลายๆคนก็อาจจะเคยได้ยินแล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะไม่เคยได้ยินเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาในคลิปกันดีกว่าว่าจ้าววังโนรานั้นมันคืออะไรกันแน่นะครับเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปกันยังไงก่อนอื่นต้องฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe รบกวนนิดนึงนะครับผมการเลื่อนเมาส์ไปกดไลค์กดแชร์ให้ F Pongpitak เนี่ยมันอาจจะไม่ยากเกินไปแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยทำให้ทุกคนนะครับคนละหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะเป็นกำลังใจที่ดีมากๆสำหรับผมเลยนะครับผมยังไงรบกวนกดไลค์กดแชร์และกด subscribe รวมถึงกดกระดิ่งกดดาวช่องผมไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้เห็นเป็นคนแรกๆนะครับผมโอเคถ้าพร้อมมาแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆมาเลยครับ ปุ๊บ ย้อนความกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีอยู่สถานที่หนึ่งที่ใช้คำว่าเป็นสถานที่ที่มีคลองธรรมชาติอยู่ซึ่งคลองธรรมชาตินี้เนี่ยได้มีการแยกตัวออกมาจากแม่น้ำใหญ่ฉะนั้นแล้วคลองธรรมชาติเหล่านี้จะอุดมไปด้วยสิงสาราสัตว์น้ำมากมายและใช้คำว่าเป็นแหล่งน้ำสำคัญที่คนเนี่ยเหมาะที่จะอยู่อาศัยเลยครับซึ่งต้องบอกว่าในอดีตหลายสิบปีก่อนเนี่ยได้มีอยู่หนึ่งคลองครับที่มีชื่อว่าคลองอีจันเนี่ยซึ่งเป็นคลองที่แยกมาจากแม่น้ำใหญ่ตาปีณจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยได้มีอยู่หนึ่งตำนานที่ใช้คำว่าเป็นตำนานที่ทำให้คนเนี่ยแทบไม่กล้าจะเดินทางทางน้ำในบริเวณแถบนี้เลยก็ว่าได้ซึ่งตำนานนี้เนี่ยเป็นตำนานเกี่ยวกับสัตว์ผีสิงตัวหนึ่งที่เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำว่ากันว่าสัตว์ตัวนี้เนี่ยฟันไม่เข้าปืนก็ยิงไม่เข้าแถมยังกินคนเป็นอาหารอีกด้วยซึ่งตามข้อมูลที่ได้มีบันทึกมาเนี่ยได้มีคนเนี่ยถูกเจ้าสัตว์ตัวนี้เนี่ยกินแล้วก็เสียชีวิตหลายสิบคนเลยก็ว่าได้ ซึ่งตำนานนี้เนี่ยมันก็คงจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากตำนานจ้าววังโนรานั่นเองครับซึ่งสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับตำนานของจ้าววังโนราเนี่ยตรงนี้ผมก็ได้รวบรวมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยข้อมูลตรงนี้เนี่ยเขาได้บอกไว้ว่าในสมัยก่อนอย่างที่ผมบอกไปเบื้องต้นเลยว่าในหมู่บ้านบริเวณคลองอีปันเนี่ยมันเป็นหมู่บ้านที่เป็นคลองธรรมชาติที่ติดกับแม่น้ำตาปีซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะมีสิงสาราสัตว์น้ำเยอะแยะมากมายแบบที่ผมบอกไปใช่ไหมแต่มันจะมีสัตว์น้ำชนิดหนึ่งครับที่ใช้คำว่าชุกชุมที่สุดในบริเวณแห่งนี้เลยก็ว่าได้โดยสัตว์น้ำชนิดนั้นเนี่ยนั่นก็คือจระเข้นั่นเองซึ่งแน่นอนว่ามันมีจระเข้ชุกชุมแต่มันก็มีสัตว์น้ำอื่นๆอยู่อีกมากมายเนี่ยมันก็เลยยังเป็นแหล่งทำเลที่ดีพอสมควรที่จะก่อตั้งและคนเนี่ยสามารถอาศัยอยู่ได้และแน่นอนครับว่าเมื่อมีการอาศัยอยู่ระหว่างคนกับจระเข้เนี่ยชาวบ้านหรือคนที่อยู่ในพื้นที่บริเวณนั้นเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าเขาควรปฏิบัติตัวอย่างไรควรระมัดระวังตัวอย่างไรในการใช้ชีวิตหรือแม้แต่อะไรที่ควรทำหรือไม่ควรทำเนี่ยก็รู้อยู่แก่ใจพอสมควรเลยฉะนั้นแล้วจึงไม่เป็นปัญหาเลยสำหรับคนที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นเลยก็ว่าได้แต่แล้ววันหนึ่งมันก็ได้มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นครับเมื่อจู่ๆได้มีอยู่ครั้งหนึ่งได้มีคณะมโนรามาจากต่างจังหวัดมาทำการแสดงในหมู่บ้านคลองอีปั่นแห่งนี้ซึ่งในช่วงเวลาตอนเช้าเนี่ยเขาก็ใช้การเดินทางปกติมาตามทางที่เขามีไว้ให้แต่ว่าในการแสดงของคณะมโนราครั้งนี้เนี่ยมันกลับเสร็จสิ้นในเวลาที่ค่อนข้างดึกพอสมควรฉะนั้นแล้วทางกลับปกติเนี่ยมันจึงไม่สามารถกลับได้มันจึงเหลือเพียงทางเดียวนั่นก็คือการเดินทางกลับทางน้ำนั่นเองครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างอันตรายพอสมควรเลยเพราะคณะมโนรานี้เขาไม่ชินกับพื้นที่นี้แถมเขาไม่รู้ด้วยซ้ำด้วยว่าพื้นที่อย่างนี้เป็นบริเวณคลองธรรมชาติที่ติดกับแม่น้ำใหญ่รวมไปถึงไม่รู้ด้วยว่าพื้นที่อย่างนี้ชุกชุมไปด้วยจระเข้ฉะนั้นแล้วมันเลยเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นซึ่งเหตุการณ์นั้นนั่นก็คือในขณะที่คณะมโนราเนี่ยเขากำลังนั่งเรือที่จะกลับบ้านหรือว่าเดินทางออกจากหมู่บ้านแห่งนี้อยู่เนี่ยด้วยความมือบอนและความคึกคะนองของคณะเขาก็เล่นน้ำมีการกวักน้ำมีการเล่นน้ำในขณะที่กำลังเดินเรืออยู่ซึ่งการกระทำแบบนั้นเนี่ยมันเปรียบเสมือนว่าเป็นการล่อจระเข้ออกมาด้วยซึ่งการกระทำนั้นมันก็ทำให้จระเข้ตัวหนึ่งได้ออกมาและบุกจู่โจมคณะมโนราจนทำให้เรือของคณะมโนราที่เขากำลังเดินทางกลับเนี่ยล่มและทุกคนเนี่ยก็ตกลงสู่คลองแห่งนี้ครับและแน่นอนครับว่าเมื่อคนที่อยู่ในอาการตกใจจากการถูกจระเข้จู่โจมเนี่ยเขาก็ไม่มีสติพอที่จะป้องกันตัวแล้วครับทุกคนเนี่ยก็ตะเกียกตะกายพยายามที่จะว่ายน้ำหนีแต่สุดท้ายก็ไม่พ้นฝีมือจระเข้ตัวนี้เพราะจระเข้ตัวนี้ตัวใหญ่มากแถมว่ายน้ำเร็วด้วยปรากฏว่าทุกคนเนี่ยถูกจระเข้ตัวนี้กินเป็นอาหารและพังทำลายข้าวของจนหมดสิ้นสุดท้ายเหลือไว้แต่เพียงแค่ซากเรือซากปรักหักพังของเล็กๆน้อยๆและคลองที่เต็มไปด้วยสีแดงฉานบวกกับกลิ่นคาวเลือดของคนที่ถูกจระเข้ตัวยักษ์นี้กินนั่นเองครับซึ่งแน่นอนว่าหลังจากที่คณะมโนรานี้ถูกเจ้าจระเข้จัดการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในเช้าวันถัดมาชาวบ้านเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าหลังจากที่เขาตื่นมาเขาได้กลิ่นคาวเลือดแรง มากๆเขาก็เลยทำการออกมาเช็คบริเวณต่างๆในรอบหมู่บ้านปรากฏว่าทุกคนเนี่ยก็เห็นพ้องต้องกันว่ากลิ่นคาวเลือดเนี่ยมันมาจากในคลองซึ่งเขาก็ตรวจสอบไปตรวจสอบมาก็พบว่ามันมีเศษซากเรือเศษซากของเนี่ยถูกทำลายอยู่ชาวบ้านก็เลยตั้งข้อสันนิษฐานว่านี่อาจจะเป็นการละเล่นของเด็กๆที่อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุจนทำให้เรือเนี่ยมันพลิกคว่ำได้แต่ไปไปมาพอสืบกันไปสืบกันมาเนี่ยก็พบว่ามีการสูญหายของคณะมโนราคณะหนึ่งที่เพิ่งมาทำการแสดงไปเมื่อคืนนี้เองซึ่งตรงนี้เนี่ยชาวบ้านก็คาดการณ์ได้เลยว่านี่น่าจะไม่ใช่เหตุการณ์ที่เขาคาดคิดและแต่มันน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ร้ายแรงกว่านั้นถึงขั้นที่ว่าคณะมโนราเนี่ยถูกจู่โจมด้วยอะไรบางสิ่งบางอย่างเลยครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็คงจะคิดอะไรเป็นไปไม่ได้นอกจากจระเข้อย่างแน่นอนและเมื่อคาดเดากันได้ขนาดนี้แล้วชาวบ้านเนี่ยก็ยิ่งกวนเข้าไปใหญ่เลยครับเพราะนี่เป็นครั้งแรกตั้งแต่ก่อตั้งหมู่บ้านมาเลยที่เกิดเหตุการณ์จระเข้จู่โจมมนุษย์นั่นเองซึ่งตรงนี้ก็ทำให้คนในหมู่บ้านเนี่ยแทบไม่กล้าที่จะใช้แม่น้ำแห่งนี้หรือว่าอยู่ใกล้แม่น้ำแห่งนี้เลยแต่ถึงกระนั้นต่อให้ชาวบ้านเนี่ยกลัวหรือว่าไม่กล้าที่จะเข้าใกล้แม่น้ำแห่งนี้สุดท้ายหมู่บ้านแห่งนี้ก็ยังต้องพึ่งแม่น้ำแห่งนี้อยู่ดีเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องอยู่ด้วยความกลัวเนี่ยแหละแต่ในการอยู่ด้วยความกลัวนะตรงนี้มันก็เกิดเหตุการณ์ที่จระเข้เนี่ยบุกจู่โจมชาวบ้านเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งมากซึ่งนับจำนวนครั้งเนี่ยบอกได้เลยว่าสัปดาห์หนึ่งมีคนหายไม่ต่ำกว่าห้าคนเลยก็ว่าได้ครับซึ่งต้องบอกเลยว่าตรงนี้ค่อนข้างน่ากลัวมากๆและที่สำคัญกว่านั้นเลยคือเขาว่ากันว่าหลังจากที่มีเหตุการณ์จระเข้บุกจู่โจมเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นอีกมากมายยกตัวอย่างเช่นได้มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ครอบครัวครอบครัวหนึ่งเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้แม่น้ำแห่งนี้ในการอาบน้ำเขาเลยไม่มีทางเลือกจำใจก็ต้องใช้แม่น้ำแห่งนี้อาบน้ำไปซึ่งทางฝ่ายผู้ชายที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยเขาก็เลือกตัดสินใจให้ทางแฟนตัวเองเนี่ยลงไปอาบน้ำก่อนและเขาเนี่ยก็เลือกที่จะอยู่บนบกถือไม้รอตีน้ำหรือว่ารอไล่จระเข้เผื่อว่ามันมีการบุกจู่โจมขึ้นมาทันทีแต่หลังจากที่แฟนของเขาหรือว่าตัวผู้หญิงเนี่ยได้ลงไปอาบน้ำเนี่ยภาพที่สามีหรือว่าผู้ชายคนนั้นได้เห็นนั่นก็คือขณะที่แฟนเขากำลังอาบน้ำอยู่จู่ๆแฟนเขาก็ตัวแข็งพร้อมกับมีอาการเหมือนสั่นกลัวอยู่ตลอดเวลาเลยและทันใดนั้นเองไม่ทันที่เขาจะลงเข้าไปช่วยแฟนจู่ๆก็มีจระเข้โผล่มาจากไหนไม่รู้งาบแฟนเขาลงไปกินและหายไปในคลองแห่งนี้เลยครับซึ่งโดยปกติเนี่ยการจู่โจมของจระเข้คือจระเข้เนี่ยเขาจะโผล่ขึ้นมาครึ่งหน้าแล้วว่ายน้ำมาจากไกลๆแต่ครั้งนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าจระเข้เนี่ยโผล่มาจากไหนไม่รู้และที่สำคัญกว่านั้นคือลักษณะแฟนของเขาเนี่ยเหมือนกับโดนสะกดจิตเลยด้วยซ้ำครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่แปลกมากและไม่สามารถหาคำตอบได้ด้วยส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่แปลกพอสมควรเลยนั่นก็คือเขาว่ากันว่าได้มีอยู่หลายครั้งที่ชาวบ้านในหมู่บ้านเนี่ยได้มีการประสบพบเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังอาบน้ำอยู่คนเดียวบริเวณริมคลองหรือใกล้ๆกับแม่น้ำซึ่งก็มีคนหลายๆคนเนี่ยหวังดีเข้าไปเตือนเกี่ยวกับเรื่องของจระเข้ที่บุกจู่โจมสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่าผู้หญิงคนนั้นได้เชิญชวนผู้ชายเหล่านั้นให้ลงไปอาบน้ำด้วยและด้วยความเย้ายวนเสน่ห์ของผู้หญิงคนนี้ส่วนใหญ่ผู้ชายที่ตอบตกลงไป ล้วนแล้วแต่ไม่ได้กลับมาอีกเลยเพราะหลังจากที่ผู้ชายคนนั้นได้เข้าใกล้ผู้หญิงคนนี้ไปทุกคนก็โดนจระเข้บุกเข้ามาจู่โจมโดยที่ไม่ได้ทันตั้งตัวและหายไปในคลองแห่งนี้นั่นเองครับและนี่ก็คือเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นหลังจากที่มีเหตุการณ์จระเข้ยักษ์บุกจู่โจมคณะมโนรานั่นเองซึ่งต้องบอกเลยว่าเมื่อระยะเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยชาวบ้านเขาก็รู้สึกไม่โอเคและรู้สึกว่าชีวิตเขาเนี่ยมันอยู่ท่ามกลางเส้นด้าย ชาวบ้านเลยไปติดต่อตำรวจกับหน่วยงานต่างๆเนี่ยให้เข้ามาช่วยเหลือแต่ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหนก็แล้วแต่ตำรวจหรือแม้แต่กู้ภัยเนี่ยที่พยายามที่จะเข้ามาจับจระเข้ตัวนี้เนี่ยทุกคนล้วนแล้วแต่พลาดท่าให้มันหมดเลยครับบางคนเนี่ยพยายามที่จะจับมันก็ถูกมันกินบางคนที่เป็นพรานหรือบางคนที่เป็นกู้ภัยพยายามที่จะล่อหรือพยายามที่จะจับมันทุกคนเนี่ยถูกกินถูกลากลงคลองหมดเลยหรือแม้แต่ตำรวจบางคนเนี่ยถึงขั้นใช้ปืนยิงมันปืนก็ยิงไม่เข้าตัวมันด้วยครับซึ่งตรงนี้เนี่ยชาวบ้านเขาก็หมดหนทางและเขาไม่รู้ว่าเขาต้องทำยังไงสุดท้ายเขาเลยไปพึ่งสิ่งที่กึ่งไสยศาสตร์หรือไปพึ่งทางไสยศาสตร์เลยนั่นเองและแน่นอนว่าณตอนนั้นได้มีพรานคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับเรื่องของการปราบจระเข้และพรานคนนี้เนี่ยก็มีวิชาอาคมติดตัวด้วยชาวบ้านไม่รีรอครับก็เลยทำการติดต่อพรานคนนี้ไปซึ่งพรานคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าพรานโอมชุมทองนั่นเองครับซึ่งถ้าพูดถึงประวัติของพรานโอมชุมทองเนี่ยต้องบอกเลยว่าพรานโอมชุมทองนั้นเป็นพรานที่มีชื่อเสียงมากๆถ้าใครลองไปหาข้อมูลเนี่ยว่ากันว่าพรานโอมเนี่ยเป็นพรานที่ปราบจระเข้มาเยอะแยะมากมายแถมเจ้าตัวเนี่ยมีวิชาอาคมที่เอาไว้ป้องกันตัวเองในยามฉุกเฉินด้วยและแน่นอนครับว่าเมื่อได้ยินชื่อเสียงเหล่านี้ชาวบ้านเขาก็ติดต่อมาทันทีและในวันที่พรานโอมชุมทองเนี่ยได้มาถึงหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าเจ้าจระเข้ยักษ์ตัวนี้เนี่ยไม่ปรากฏตัวออกมาให้ชาวบ้านหรือใครเห็นเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยได้สร้างความแปลกใจให้กับชาวบ้านมากเพราะโดยปกติเนี่ยบางทีมันจะโผล่มาให้เห็นบ้างบางทีมันก็โผล่มาขู่บ้างแต่วันนี้มันกลับไม่โผล่มาเลยครับตรงนี้เนี่ยมันเลยทำให้หลายๆคนเนี่ยคิดว่าเจ้าจระเข้ตัวนี้เนี่ยมันเป็นไปได้ไหมว่ามันรู้ว่ามันอาจจะเจอกับคนที่มีอาคมมันเลยทำการหลบซ่อนตัวอยู่นั่นเองแต่พรานโอมเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วล่ะว่าเจ้าจระเข้ตัวนี้เนี่ยมันไม่ธรรมดาแน่นอนเขาเลยได้ทำการไปยืนอยู่ที่หน้าคลองที่คนเนี่ยถูกจระเข้จับกินอยู่เป็นประจำพร้อมกับยืนสวดคาถาอะไรบางอย่างอยู่สักพักหนึ่งซึ่งพอสวดไปได้แป๊บหนึ่งเท่านั้นแหละจู่ๆจระเข้ตัวนั้นที่มีขนาดใหญ่เนี่ยก็โผล่ออกมาแบบครึ่งหน้าในระยะที่ห่างออกไปไม่กี่เมตรครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็ทำให้ชาวบ้านแล้วก็ใครหลายๆคนเนี่ยเห็นแล้วว่ามันได้ปรากฏตัวออกมาแล้วแต่หลังจากที่มันปรากฏตัวออกมาได้เพียงไม่กี่วินาทีจู่ๆก็มีเสียงสวดดังออกมาจากฝั่งที่จระเข้ได้โผล่ออกมาจากพ้นน้ำด้วยครับซึ่งตรงนี้ได้สร้างความตกใจให้กับหลายๆคนนะตรงนั้นมากเพราะว่าจระเข้เนี่ยมันจะสวดได้ยังไงและในขณะที่จระเข้เนี่ยมันสวดบทอะไรก็ไม่รู้อยู่ จู่ๆก็มีผีนางมโนราเนี่ยผุดขึ้นมาจากตัวมันออกมาหลายสิบตนเลยครับตรงนั้นเนี่ยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วเพราะหลายๆคนเนี่ยเห็นแล้วก็ยืนยันได้เลยปรากฏว่าผีเหล่านั้นเนี่ยมันคือผีของนางมโนราที่ถูกจระเข้ตัวนี้กินไปตอนแรกนั่นเองและพรานโอมชุมทองเนี่ยเขาได้รู้เลยว่าผีนางมโนราเหล่านี้เนี่ยหลังจากที่ถูกจระเข้ตัวนี้กินไปแล้วก็ถูกอาคมกักขังไม่ให้ไปผุดไม่ให้ไปเกิดและกลายเป็นทาสต้องรับใช้เจ้าจระเข้ตัวนี้อยู่นั่นเองซึ่งพรานโอมเนี่ยก็ไม่รีรอเลยครับท่องสวดคาถาต่อไปเรื่อยๆเพื่อที่จะเตรียมตัวจู่โจมจระเข้ตัวนี้แต่จระเข้ตัวนี้หลังจากที่เรียกผีนางมโนราได้แล้วมันก็สั่งให้ผีเหล่านี้จู่โจมเข้าไปที่พรานโอมทันทีซึ่งตามเหตุการณ์เนี่ยคือพรานโอมเนี่ยเขาได้หลบได้หมดเลยนะแล้วเขาเนี่ยก็ได้ทำการจู่โจมสวนกลับไปที่ผีเหล่านั้นด้วยซึ่งในการจู่โจมแต่ละครั้งของเขาเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการปลดปล่อยให้ผีนางมโนราเหล่านั้นได้ขึ้นสวรรค์หรือว่าไปผุดไปเกิดนั่นเองซึ่งทุกครั้งที่พรานโอมเนี่ยได้จู่โจมไปที่ผีนางมโนราและได้ปลดปล่อยไปทีละตัวทีละตัวเนี่ยเจ้าจระเข้ยักษ์ตัวนี้เนี่ยก็ส่งเสียงกรีดร้องออกมาด้วยความทรมานด้วยซึ่งตรงนั้นเนี่ยทางพรานโอมรู้ได้เลยว่าทุกครั้งที่มีการปลดปล่อยดวงวิญญาณของคนที่เจ้าจระเข้ตัวนี้กินไปเนี่ยเจ้าจระเข้ตัวนี้ก็จะอ่อนแอลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วถ้าเกิดเจ้าจระเข้ตัวนี้ถูกทำให้วิญญาณที่กินไปทั้งหมดเนี่ยออกไปได้สุดท้ายมันก็จะเป็นเพียงแค่จระเข้ธรรมดาเพียงเท่านั้นเองพรานโอมจึงไม่รีรอหลังจากที่สวดคาถาเสร็จปุ๊บเขาก็หยิบหอกคู่ใจที่เป็นของอาคมบุกเข้าไปและทำการจู่โจมไปที่เจ้าจระเข้ตัวนี้ทันทีเลยครับและหลังจากที่มีการปะทะกันอยู่สักพักหนึ่งพรานโอมเนี่ยก็ได้ฟันแทงและทุกครั้งที่มีการโจมตีเข้าไปโดนตัวมันเนี่ยวิญญาณของคนที่ถูกจระเข้กินไปก็ออกมาทีละดวงทีละดวงทีละดวงจนสุดท้ายไม่เหลือวิญญาณให้ออกมาพรานโอมจึงตัดสินใจสวดคาถาท่องมนต์บทสุดท้ายก่อนที่จะทำการนำหอกอาคมแห่งนี้ทิ่มเข้าไปที่กลางท้ายทอยของจระเข้ตัวนี้เพื่อปิดชีพจนสุดท้ายจระเข้ตัวนี้ก็สิ้นชีพและตายในที่สุดนั่นเองครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับตำนานของเจ้าวังโนราหรือว่าจระเข้ยักษ์กินคนที่โด่งดังมากๆจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อหลายสิบปีก่อนนั่นเองครับซึ่งตัวนี้ต้องขอบอกเลยว่าเนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะมันและเดือดมากๆผมก็ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยจะชอบหรือเปล่าเอาเป็นว่าแต่ละคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าวังโนราที่ผมได้รวบรวมมาทั้งหมดในวันนี้แต่ละคนคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมไว้หน่อยแล้วกันนะครับและถ้าเกิดวันนี้ข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดหรือคำพูดคำจาใดไม่สุภาพผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ตรงนี้ด้วยและเจอกันสำหรับสัปดาห์หน้าสำหรับหลอนไทยศาสตร์อยากให้ผมไปสืบหาเรื่องอะไรตำนานของสิ่งมีชีวิตอะไรในประเทศไทยที่มันดังๆลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้และบอกผมไว้เดี๋ยวผมจะไปรวบรวมข้อมูลและมาจัดให้คุณผู้ชมทุกๆสองสัปดาห์ของวันอังคารนั่นเองครับเอาเป็นว่าวันนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันผม F Pongpitak ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ปุ๊บ